สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่านะครับวันนี้มีมีดพกทรงโบวี่เกรดพรีเมียมมาแบ่งปันนะครับผม สินค้าพร้อมกล่องบุบโฟมเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับสวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับเล่มนี้นะครับรับประกันให้นะครับผม นี่ครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้มาพร้อมปลอกหนังวัวแท้นะครับผมแกะลายนะครับแบบฟอกฟาด แกะลายแบบสองชั้นนะครับ แกะแบบลึกลงไปด้วยแล้วเกินขึ้นมาด้วยตัดด้วยสีดำนะครับผม ลายคล้ายๆไม้กางเขนนะครับสวยจริงนะครับผมบอกเลยนะครับเล่มนี้ หนาๆเลยนะครับ ความหนานี่ประมาณสิบมิลนะครับผม แกะลายทั้งสองด้านนะครับด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยนะครับผม แกะลายทั้งปอก ด้านหลังมีที่ล็อกเข็มขัดนะครับตัวกระดุมตัวล็อกดอกรูปดอกไม้นะครับหมุดสีแดง ล็อกแน่นหนาเข้ารูปนะครับ มีดกับปอกนี่เข้ากันมากๆครับทรง สวยนะครับเล่มนี้นะครับผม ทรงโบวี่นะครับเล่มนี้เหล็ก ดี ซี ห้าสิบสามนะครับความยาวรวมเล่มนี้ สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับความยาวใบมีด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับใบมีดปัดเงากระจกนะครับผม ไม่เป็นสนิมนะครับรับประกันนะครับผมนี่ครับปัดเงากระจก นี่เห็น แมน เอช เค นะครับ แอดไลน์ แมน เอช เค มาสั่งซื้อเลยครับ อุ้ย สวยแน่นอนนะครับผม ความยาวใบมีด ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับยาวรวมทั้งเล่ม สิบจุดเจ็ด นิ้วความกว้างใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับผม ทรงโบวี่สวยงามนะครับทรงสวยนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับผมปลาย slope นะครับ น้ำหนักเบานะครับสวยงามนะครับ laser number ผลิตที่สันทุกเล่มนะครับผม มองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนี่ครับ ของจริงเห็นชัดนะครับกล้องมันไม่โฟกัสนะครับผม ด้ามจับสวยนะครับผม นี่ครับ มีกาดนะครับผมเลสนะครับผมแกะลายนะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับสวมแบบสวมนะครับผม ด้านข้างเป็นไม้ชิงชันนะครับลายสวยยึดหมุดโมเสสนะครับ ฝั่งละหนึ่งตัวนะครับผมหมุดโมเสสสวยๆตัวใหญ่ๆเลยครับผม ดูไม่เห็นชัดๆนะครับ สวยของดีแน่นอนนะครับผม แต่ละเล่มลายไม้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ไม้ชิงชันนะครับลายสวยเกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้คมกริบนะครับความคมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับมีดเกรดนี้ คมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ น้ำหนักพร้อมปอกสามร้อยยี่สิบกรัมนะครับ มีดอย่างเดียวสอง ร้อยหกสิบเจ็ดกรัมนะครับผม สองสามขีดเท่านั้นนะครับ น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ สินค้าพร้อมกล่องเกรดพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับผม สวยเกรดพรีเมียมแน่นอนนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม ปอกหนังแท้หนาๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยครับ เล่มนี้เหล็ก DC ห้าสิบสาม นะครับ ปั๊ม เลเซอร์นะครับผม เห็นชัดเจนนะครับผม ใบมีดปัดเงากระจกนะ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์มาได้เลยครับ แอด แมน เอช เค นะครับผม สั่งซื้อนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท รวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม โอนลดให้ ห้าสิบ บาทนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ถ้าไม่เล่นเฟซเล่นไลน์ก็โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สี่ นะครับผม ใบมีดปัดเงากระจกนะครับ เงาแน่นอนนะครับผม รับประกันนะครับ สวยนะครับ เล่มนี้บอกเลยนะครับ Facebook แมนมีดเดินป่านะครับผม แคปรูปแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยครับผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะพี่พี่พี่ท่านไหนชอบมีดพกเกรดพรีเมียมไว้สะสมนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับ มันไม่ใช่มีดสะสมมีดโชว์นะครับ เป็นมีดใช้งานได้จริงนะครับ คมกริบนะครับผม แต่มันสวยจนใช้งานไม่ไม่ลงอะครับผม บางครั้งก็อยากจะเก็บไว้ เก็บไว้ได้นานนะครับ สิบยี่สิบปีไม่เป็นสนิมอยู่ในสภาพเดิมแน่นอนนะครับ รับประกัน ให้นะครับผมไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับใบมีดปัดเงากระจกนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับ สวัสดีครับ